สัจธรรมแก้เคสนะคะ เวลาที่เราเนี่ยนะอยากจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นหรือเราอยากจะช่วยคนอื่นใจจะขาด ครูเนยอยากให้พวกเรานะคะ ฟังคำคมอันนี้ให้ดีนะคะ ครูเนยเขียนเองเลยนะคะ จงอนุญาตให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็น และจงมองเห็นว่าพวกเขากำลังเติบใหญ่ คือคุณไม่จำเป็นต้องไปแบบแกต้องไปเปลี่ยนอย่างนั้นสิ แกจะต้องมาทำตามฉัน ฉันถึงจะมีความสุข ให้คุณคิดแบบนี้เลยว่าชีวิตใครชีวิตมัน แล้วจงอวยพรเขา แล้วจงรู้ว่าเขากำลังเติบโตในแบบของเขา คนมีเส้นทางในการเรียนรู้การเติบโตของตัวเอง ดังนั้น คุณไม่จำเป็นต้องแบบไปพยายามเปลี่ยนแปลงใคร เพราะคุณไม่มีอำนาจในการไปเปลี่ยนคนอื่นได้ คุณเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนตัวเอง โฟกัสตัวเองซะ หน้าที่คุณคืออะไร จงพัฒนาตัวเองให้ก้าวไกล เพื่อเป็นหลักฐานเป็นแรงบันดาลใจให้ใครๆเขาอยากเจริญรอยตาม กลับมาอยู่ในลู่ของตัวเอง กลับมาอยู่ในเส้นทางความเจริญของตัวเอง อย่าไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่น เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน คุณถึงจะไปช่วยคนอื่นเขาได้ เรื่องนี้ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แล้วพวกเคสสัจธรรมแบบนี้นะ ชาตินี้คุณต้องได้เรียนนะ พี เจ Club นะคะ Passion Journal Club คลับนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยนะ มีความสุขสงบใจ แล้วคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะ connect กับเสียงภายในของคุณ connect กับซอสที่แท้จริงของคุณนะคะ ผ่านการจดบันทึกพร้อมเวิร์กช็อปนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียน พี เจ Club นะคะ ไปสมัครได้เลย หนึ่ง เดือนนะคะ ราคาแบบหลักพัน แต่ข้อมูลที่คุณได้ สามสิบ วันครูการันตีว่าแบบมันคุ้มค่าเกินราคาข้อมูลหลักล้าน up ทั้งนั้นเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากบอกไว้ว่าครูไม่ได้มายัดเยียดคุณ ใครที่พร้อมเจริญแล้วและอยากจะเดินทางไปด้วยกันนะคะ ก็ไปสมัครได้แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ